Hi.
กูจม
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเก็บหมดเลยเหรอ
ใครรัวปืนนะ
ให้บูม มึงเอ้ยไม่ใช่บูมด้วย
ฮะ
เอ้า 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 เนี่ยถ้ามีตัวเฮียนี้อยู่ในตู้ที่บ้านกูนะกูว่ากูมองกันทั้งวันนะ ดูเอ๋ยใช่ไหม
เอออยู่ในตู้อะโดดโดดโดดอยู่เลย เหี้ยแมงปอ
Hello.
ไอตัวเฮียเนี่ย
หมูป่า
เฮ้ยไอเฮียไม่เข้าเผาอ่ะ มึงใครอะมึงเป็นใครไม่เข้าเผา
เออ
เออเหี้ย
อันนี้คืออะไรวะ
เป็นคนยิงก็อยากเป็นคนยิง
เฮ้ยคนยิงโคตรทรมานนะกูบอกเลย <laughs> สี่คนอะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหี้ยเดินเป็นบอท ใครเป็นคนยิงอะ
เอ้ย
อากิวุกิโนจิสึ อยากหาตัวฉันน่ะเหรอไปเอาซิเอาเลย
ว่าเดินเป็นบอทเหรอเป็นบอทเหรอว่าไงจ้าสุดสวยไปไหนเหรอ
เอาหรือยัง
เออสุดสวยไปเหรอสุดสวย
เผยโลเขาเพื่อ
อ่ะกูใบก็ได้ กูใบได้บูม
เฮ้ย
กูไปลงใบแล้ว
เฮียมึงไม่เจ้ากูไอ้สัส
บูมอีกตัวหนึ่งมันจะน่าเออหน่อย
ไงจ้าสุดสวย
โอ้ยหาวสวย ไอ้เหี้ยกูไม่ชอบคอตัวเองเลยไอ้สัส
ก็แตกหมดแล้ว ไอ้วามัน
โอ้ แจ๊บใหญ่
ไอ้วามันช่ำว่ะไอ้สัสมันเรียนรู้จากกูมามันเรียนรู้จากกูมา
เขี่ยตรงไหนวะ
เฮ้ยแบบนี้มันมีเหลี่ยมปะวะชาร์กสไนเดอร์
ลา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 
อู้
อ๋อ จะสอด
เฮ้ยมันแอร์มัน
อ๋อจะสอด
ดีนี่ ราชาโจรสลัดเนี่ยเหรอฮะ คือเป็นราชา
รู้ได้ไง
สลัดเหรอ ปิ้วปิ้วอะ
จมดินอยู่ตรงนี้น่ะ
เฮ้ย
จะสอด อ่าจะสอด จะสอด
ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตัวไหนวะไอ้เหี้ย
มันอยู่ในน้ำเปล่า
บูมผูกโบด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ยหัวฟูจังวะบูม เฮ้ยอยู่ใกล้เพชรระวังนะเว้ย
กูจึ๊บมือ
เฮ้ยอยู่ใกล้เพชรระวังนะเว้ย
ไอ้เหี้ยตัวไหนวะไอ้สัตว์ เหี้ย
ใกล้ขนาดนี้แล้วยังไม่เห็นอีกไอ้เหี้ย
เออแต้ม
ไม่เห็นมัวแต่มองข้างหลังนี่อยู่เนี่ย
ขอให้กูได้ยิงสักทีอ่ะ แน่นอน
วิชาพรางตัว
ชาวมาร
ละลาละลาละลา
ฉลามบุก
ไม่จ้าสุดสวย
ไอ้เหี้ยเลยน่ะ
ไอ้นี่ใครคนยิงอ่ะ
ไอ้คิม
ไม่บอก เออไอคิมใช่ไอคิม
วับมา วับมาวับมา
มันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไง
โอ้
มันเปลี่ยนตัวไงอ่ะ เอ้ยเจ๋งอ่ะอยากเปลี่ยนตัวบ้างอ่ะ
เฮ้ย เอ้ยกด
กดตัว X อ่ะ มึงได้เลือกมาหรือเปล่า
ตัวเอ็กมันปาระเบิดควันนะดิ
อ๋อแสดงว่าไม่ได้เลือกมา
เฮ้ย
ก่อนเริ่มเกมมันจะมีให้เลือก
เหี้ย
ยิงมั่ว ไอ้ควันกูยิง
เฮ้ย ยิงโดนเนี่ย
ไอ้ควัน
เฮ้ยเหี้ย นี่มัน sniper
เออชื่อสไนเปอร์ไรแรง
sniper อะไร
แต้ม
ไรแรง
แต้มมึงส้นตีนสุดเลย
มึงมันไม่ไรแรงไอ้บูมมึงไม่ไรแรง
นี่ไง
มันเลือกไง
กด A D ซ้ายขวา
เล่นเปลี่ยนเสื้อให้มันต้องแบบว่ารู้มุม
ต้องมีมุมอ่ะ
สวัสดีครับสลา
นี่เฮียบูม
โอ้ยด่านนี้ยากอ่ะทำไมอ่ะ มันมีควันอยู่ตลอดเวลาเลย
เอาไอ้เหี้ยไอ้ที่ฮาร์ดแย่งกูอีก
เฮ้ย
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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 
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากใช่ไหมวะ
เนี่ย พวกนี้นี่
ลา ลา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 
ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ด
ใจ เอ้ยกูเลือกอะไรมาเนี่ย
เฮ้ยบูม มึงเอ้ยไม่ใช่บูมด้วย
อะ
เอ้า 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 เอ้า
ไอ้เหี้ยตีโดนยิงต่อหน้ากู
เอ้า ได้ไงวะ ได้อย่างไร
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
กูอยู่ที่นี่ของกู ไอ้คิมมึงน่ากินยังวะ
เหี้ยจิ๋วไหวแล้ว
แหมห่อสาหร่ายอะไรคิมเลย เอ้า เฮ้ยที่อกมึงก็น่ากินนะ หน้าไข่อะ
ไอ้เหี้ยไอ้นึกว่าจะเนียน
เฮ้ยไอ้บูมมึงนี่แบบอันนี้ปะอะไรวะ Street Fighter
คุยปากไม่สร้าง
เฮ้ยไม่
โอ
เฮ้ยเหี้ย
้ยไอทีมไอ้เหี้ยโอ้
เหี้ยโคตรแม่นเลย
ไอทีมมึงมันเหี้ย
เดาถูกเลยนะ
เย้
เอากูแค้นอะกูโดนได้ไงกูยังไม่รู้
โอเค
ไอ้เคยทีมอ่ะยืนทับอยู่เว้ยแล้วกูก็ไปหยิบไป
มันเห็นพอดีอ่ะ
กูกำลังจะทักเลยแบบไอ้คิมมึงน่ากินจังวะ เอากูตาย
โอ้ด่านนี้ยากอะด่านนี้ยาก
เฮ้ยด่านนี้กูชอบไอ้เหี้ย
แต่มันหายไปวะ รีบดี
เอามาเป็นอีกรอบเหรอ
เออ กูเห็นแล้วมึงออกมาจากซอกแล้วเดี๋ยวนี้เลย
<laughs> เดี๋ยวรอ
ว้า
เฮ้ยเหี้ย ทำไมมันเดินช้า
เออ
ไอ้เหี้ยจะว่าร้ายแรง
อากาศดีอากาศดีไหมทีม ระวังล้มนะระวังล้ม
เฮ้ย เอ้ยแม่น้ำนี่มันก็สบายอยู่นะ
ไอ้บูไม่หนักหัวเหรอ
อะไรอ่ะ ไปปล่อยควันนะมันคนนู้นนู้น
เห็นนะ
เฮ้ยบูมจริงเอาดีหรอ เฮ้ยยังสร้างไม่เสร็จนะเว้ยเดี๋ยวถล่มนะเว้ยไอ้บูมมึงร้อนหัวปะวะ
ไอ้เหี้ย มึงเป็นเหี้ยอะไรอะมึงแพ้แล้วอยู่เงียบ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยแพ้แล้วผ่านไอ้สัส
เอ้ามึงทำกูแพ้
เอากูทำเหี้ย
มึงปล่อยควันน่ะ เฮ้ยบูมระวังโดนกรมป่าไม้เล่นนะเว้ย
เห็นแล้ว
หายตัว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
บอกแล้ว
ไม่ใช่มันเป็นตัวนี้แหละไอ้หายไปไหนแล้ววะ โถ่เอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งหลบมุม
อุตส่าห์เห็นแล้วเชียว
เออรู้จักน้อยแล้ว
<laughs> แบบนี้เหรอ กูเหนื่อยว่ะ เฮ้ยได้เกมเหี้ยนี่แล้วเหนื่อยว่ะไอ้สัส
เนี่ยมาไอ้เหี้ยไอแรง
จะลาอะไรแรงเลย ใครยืนทับกูวะ ของกูนี่หว่า
ไม่รีบจัง
เฮ้ยหมวกสวยดินี่นาย หมวกใบนั้นน่ะฉันขอได้ไหม ไอ้บัวจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
โหยวาตอน
เห็นได้ไงอ่ะ
เออเฮ้ยมึงจะไม่ยิงใครเลยเหรอ
เอ้าเดี๋ยวพลาด
เออแรง
กูยิงทุก
เฮ้ยเฮ้ย
ใครรัว
คนเลย
เหี้ยเก็บหมดเลยเหรอ
ปืนอ่ะ
รัวเลย
เก็บหมดตี้เลยเหรอ
รัวเลยเนี่ยรัว
อ้า
ไกลๆมันต้องมีอีก ไกลๆมันต้องมีอีก
อะไรไงเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยตัวเนี่ย
เก็บหมดตี้เลย
หลบไม่ทันนี่กูเผลอเปลี่ยนตัว
ไอ้เหี้ย ลบ21เนี่ยมึงเคยเห็นป่ะ เหี้ย ร้ายแรงบอกแล้ว
อันนี้บูมเป็นแน่เลย
เออกูเผลอเปลี่ยนตัวไอ้อะไรเงี้ย
อืม
แน่ มีหลบ
เออ
มีหลบมีหลบอ่ะ
ไม่น่าเอาตรงนั้นเลย
โอ้ไม่ใช่
เฮ้ยติดโบอีกแล้วคนเนี้ย คันจมูกไหมถามจริง
ร้ายแรง
เชี่ย เชี่ย
ๆเฮ้ย
โอ้ย
ตรงนี้ปีนได้เหรอถามจริง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยจู่ก็เดินขึ้นไปเฉยเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยมุมนี้ทีไม่แบบ เสียวหลังยิ่หายเลย
ร้ายแรง
นิดเดียวนิดเดียว
เกมล้อหน้าด้วยไอ้สัตว์
นี่ไง
โอ้ยเหี้ย โอ้
เอาอะไรวะกูได้ร้ายแรงแล้วอะ
เฮ้ย ร้ายแรงของจริง
บ่อยเหลือเกินบ่อยเหลือเกินไอ้เหี้ยกู sniper ร้ายแรง
เดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จัก
เอามาเล่นดีๆมั้ง
ครับเชฟ
เอาครับเชฟเหรอ
เออตื่นเต้น ตื่นเต้น อะลื่นเล่นลื่นเล่น
ครับเชฟ
จิ้วจิ้ว เก็บต่อหน้าอะไรเป็นไงล่ะโธ่ ยังไงยังไงไอ้นี่ใครยิงอ่ะใครคนยิงอ่ะ
เอ้ยได้ไงอ่ะ
กูเอง เปิดควันแล้วออกมานอกควันจองเพชรอยู่เห็นนะ
อุตส่าห์กระดึ๊บออกไปนะเนี่ย
กูไปสนแต้ม
เอ้ย
ตัวกลางมัน
โอ้โหตัวกลางเฉยเลย โอ้โหเฮียเนี่ย
ลง
ไอ้เฮียเนี่ยโอ้โห
เจ้าว่าชุลมุน
เอ้ยชมพูชนะโบชมพูชนะ
ชมพูเหรอ
เออเออ
เฮ้ยหลบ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 
เอ้ย ลบลบ
หลบหลบ จุกจุกไอ้เหี้ยมันจุก
เฮีย เฮียนิดเดียวเอง
อ่า
เอ้ ย
วินที่สองว่ะ
เนี่ย
เหนื่อยเลยพี่เกมเฮียได้ไหม
แจกพลังชีวิต
เฮ้ยคุณภาพ